สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ฝนตกบ่ค่ะ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ของน้ำเชียค่ะ ตกแต่เมื่อคืนแล้วก็ไฟกระดับพร้อมค่ะ
แม่น
มื้อนี้บรรยากาศดีมากค่ะท่านผู้ชม ฟังเลขแล้วก็ฟังเสียงฝนไปนำนอนเว้น
นอนเว้น
ค่ะ
ครับเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ
เดี๋ยว น้ำเชียก็สิหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็นอนเว้นเบิ่งคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะ ทั้งหวยข้ามโขงและ หวยไทยเนาะ
ครับ
ค่ะ คลิปนี้น้ำเชียก็ สินำแนวทางเลขแม่ฮัก เพิ่นเคยให้น้ำเชียมาส่วงหนึ่งเอามาลงคลิปมันหลุดค่ะ
ครับ
ตอนอยู่นำเพิ่นนั่น เขาดีดีเนาะ
แม่น
แล้วก็น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็เห็นพร้อม พูดถึงสมัยก่อน เพิ่น เข้าเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะเดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่งพร้อมค่ะ สมัยก่อนหลุดค่ะก็เลยเบรกงวดนี้มาอีกแล้วค่ะ แม่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่างวดว่าหัน เข้าสามโต
แม่น
แปดหกห้าเพิ่นโทรมาบอกค่ะ งวดนี้มาอีกแล้วน้ำเชียก็เลยลองเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ มีตัวเน้นตัวกันพร้อมค่ะสามตัวตรงเนาะ
ครับ
ค่ะเทียมันเข้าอีกค่ะ มันเลขบ่หลายก็เลยเอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเบิ่งไปนำกันค่ะ เอ่อ เดี๋ยว วันที่ สักสามสิบเนาะเฒ่า
ครับแม่น
น้ำเชียจะไปสรุปเลขดังช่องน้ำเชียให้ เอฟ ซี อีกเทื่อนึง ผู้ที่เพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งคลิปเนาะ
ครับ
เบิ่งอยู่แต่ว่าแฮงเบิ่งเลือกเบิ่งเอาค่ะ เลือกเบิ่งบ่ได้เบิ่งหมดทุกคลิป บางท่านเพิ่นก็เบิ่งหมดทุกคลิปก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่น คอยกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณแม่ฮักเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่น โทรมาบอกเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ฮักน้ำเชียแต่ก่อนเพิ่นให้ เลขเขาดีดีค่ะท่านผู้ชมตอนที่น้ำเชียบ่ทันลงเขาอีหลี ค่ะเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง เว้าตั้งแต่ สมัยก่อนที่เพิ่นบอกกันแหม
แม่น
ค่ะ ก็เห็นนำกันเนาะเฒ่า ว่าอย่าฟ้าวลงจังซี่นะ
ครับเพิ่นให้ซ่อมเบิ่ง
พอมาลงหลุด
<laughs> แปลกอยู่ดีครับพี่น้องเนาะ
อืม น้ำเชียก็เห็นค่ะท่านผู้ชมคันสิเอามาเบิ่งลงเลยก็ อยากอยาก น้ำเชียก็อยากเห็นก่อนสิได้เว้าได้นะ
ครับ
งวดว่าหันนี่เพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังเข้าอีหลีค่ะ เข้าอีหลี เพิ่นได้ ตรงเลยเด้ค่ะท่านผู้ชม แปด
แปด
หกห้าเลย
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะงวดนี้ก็ได้มาแบบนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมเราเพิ่นก็กันมาพร้อมค่ะ แปดหกสามค่ะคือตัวเก่าเถ่า บ่
ตัวเก่าเนาะ
บ่แม่นแต่บ่แม่นแต่ อันเลขแม่ฮักเด้เถ่าอาจารย์โคราชจังซี่
เลขคำนวณกับมาตัวเก่าก็หลาย
อืมแม่นหลายท่านอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม มันก็ได้แบบนั้นเนาะ
ครับ
ตามสูตรค่ะ หกสาม
หกสามหกสี่
อืม
เนี่ยครับผมได้สามคู่เด้อครับผม กับแปดหกสามตัวเน้นครับ
ค่ะ
แปดหกสี่ เก้าหกสี่ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เท่าเท่าแปดสิมาหลักร้อยอีกบ่
บ่แน่เด้อ มีอยู่ช่วงหนึ่ง มาดูเด้อครับผมสามสี่งวดติด
ค่ะ
สามหรือว่าแปดนี่แหละ เอา เลข ชนกัน
อืม
คนบ้านเองนี่ลงไปแล้วเนาะ
แม่น เมื่อวานนี้ลง
แล้วอาจารย์เก่งอีก
ใส่ระเถาของอาจารย์
แปดสี่หก
อ๋อคู่นี้
แปดสามหกสองคู่เลย
โอ้ส้นสองคู่เลย
แมน อาจารย์บันเองนี่ชน
คู่เดียว
เก้าสี่หก คู่ที่สาม
อันนี้น้ำเชี่ยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งมาเลขเพิ่นชนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ สำนักนี้ปล่อยก่อนค่ะต่อมาก็เป็นอาจารย์เก่งนางรองต่อมาก็เป็นแม่ฮักนำเชียร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
กลับน้ำเด้อครับพี่น้องเลขสามคู่เพิ่น
กลับด้วยค่ะหรือว่าตัดก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม แปดสามถ้า เอฟ ซี มักเนาะค่ะเทียมันบ่มาสามตัวของเพิ่นอันนี้เว้าเพื่อไว้เนาะ
ครับ
ค่ะเฮาก็สิว่าเขาอยู่เขาเอาเลยก็บ่แม่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะเทียมันหลักมาแบบแปดสามจังซี่แปดหกพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดจังซี่เนาะเฒ่า
ครับ
นี่ค่ะ เทียเป็นแปดสี่จังซี่ค่ะ นี่ค่ะ เทียเป็นเก้าหกเทียเป็นเก้าสี่ เทียเป็นสี่เก้าจังซี่
ครับ
คันเฮาตัดมันก็สิหลายค่ะ คันเลขออกสลับกันคู่นี่ก็ถือว่าเลขเพิ่นหน่อยคู่เข้าอยู่ดิ
แม่น
ค่ะ จังนี่อาจารย์เก่งนางร่องกับไปส้นกันแล้วสองคู่เลยพวกเนี้ย ว่างหลักลอยคือกันอีก นี่ก็ส้นกันว่างหลักร้อยคือกันแต่สลับตำแหน่งสี่หกกับหกสี่เนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ฮักนำเชียร์ค่ะงวดนี้ให้เขาเด้อแม่ ค่ะ
เอา เลขดังช่องนำเชียร์ครับ
ค่ะ
รอบประมาณวันที่เท่าใดนำเชียร์ สามสิบบ่
สามสิบดีบ่ค่ะท่านผู้ชม
สามสิบสามสิบเอ็ดนี่นะครับผม
เนาะ
แม่น
ค่ะ
มาสรุป
อย่าลืมบอกแน่เด้อค่ะ ข้างขาน้ำเชียบางเทียกะ ไปน้ำขามโค้งค่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลัง หัดเรียนสูตรอยู่ค่ะ
แม่น
เทิงปู่เทิง อาจารย์เซียนเพิ่นสอนค่ะ
แม่ก็
ปึกก็ต้องเฮ็ดแล้วเนาะ
อันนี้แม่กทมสองบ่นี่
เพิ่นว่าใกล้มือเด้เฒ่า
ครับ
เสียดายเนาะมึงเด้อ
มาโคทาง
อืม บนอย่างเดียวเด้เพิ่นว่ามันเข้าดี วันที่
สามสิบเด้อครับผม
ค่ะ
เลขพ่อนายครับเห็นพี่น้อยที่ถามในคอมเมนต์อยู่ครับ
อืม เสียดายเนาะเฒ่า
แม่น
ถ้าอีพ่อมาหกนิ้ว ครบหมดเลยเฒ่า
ครบเสร็จเลยสามคูบนรางเลย
บนล่างเลย
ครับ
ค่ะถือว่าเลขเขาเจ้าก็แม่นอยู่เดะ
แม่น
ค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเป็นจั่งใด
โอ้ น่าสนใจได้ครับพี่น้องน้ำเชียร์เอามาแล้วก็
ค่ะ
เทียบเบื้องอีกสองเสี้ยนเนาะ
ค่ะ
ครับเลขก็ยังส้นกันได้ครับผมพี่น้อง
แต่ว่าแปดหกสามก็ไปส้นกับอาจารย์เก่งเด้
ครับ
อาจารย์เก่งนางรองลงไปหมู่บ้านชนกันสองคู่เพิ่น
ครับ
คนบ้านเองค่ะก็ส้นอีก
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง อ่าถูกแล้วไม่ต้องถามหาเพิ่นโทรมา ว่างวดนี้เพิ่นจะเอาให้แตกสามตัวเลย
อืม
เสียดายถูกแล้วไม่ต้องถามหางวดห้า เก้าสอง
ครับ เกือบแตกเนาะ
อืม
แต่ว่า หมวดว่างหันกับผลงานเพิ่นกับมาครับผมหกสาม
อืมหกสามตรงๆค่ะ เดี๋ยวมามาเทียบใส่กันเดี๋ยวน้ำเชียจะมาสรุปเลข ดังช่องน้ำเชียอีกเทียหนึ่งค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมสิมาสรุปเลขชนกันอีกค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่ง บีบเข้าไปอีกค่ะท่านผู้ชมเทียมันเข่าเนาะค่ะ
ครับผม
นำเสนอ อ่าเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียจะมาสรุป F เห็น เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่ว่า หลายอาจารย์แท้น้ำเชียเอ้ยเพิ่นว่าค่ะ <laughs> หลายอยู่แม่ บางเที่ยเฮาก็ทำงานเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ให้ แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายเพิ่นเลือกเบิ่งเอา
ครับถ้าเกิดบ่นำเสนอ ก็ย่านเสียโอกาสเนาะครับผมเพราะว่าว่าหันเพิ่นกับเขาจังซี่ครับผม
อืม แม่นค่ะ เพิ่นก็
เพิ่นมาใหม่ก็มีครับผม
เอ่อ สับสนแน่ค่ะมันหลายคู่หลายโต ค่ะ ก็คือจังเมื่อคืนนี้เนาะเฒ่า
ครับ
หวยข้ามโขงค่ะ เอฟ ซี เพิ่นโอ้เพิ่นได้เฮตึมเลยม่วนคือหยังค่ะท่านผู้ชมอยู่พุ่นอยู่น้ำเชียพารวยพุ่นค่ะ
แม่น
เข้าสามตัวตรงเลยค่ะ พอจิตวีรศักดิ์เนาะ
ครับ
ค่ะ ไปซองเบิ่งเด้อค่ะแม่นอีหยังน้ำเชียพารวยค่ะเพิ่นม่วนคือหยัง <laughs> เดี๋ยวนี้น้ำเชียก็รับโทษจนว่าหัวแต่มาปล่อยคลิปนี่ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาแนวทางคลิปนี้แม่ฮักของน้ำเชียเพิ่นนำเลขสามตัวมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ค่ะ กับบรรยากาศ เสียงฝน ค่ะ นอนก็นอนบ่ได้ ทำงานต่ออีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ขายของต่ออีกค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นถือเลขเพิ่นถือเลขแล้วเพิ่นก็มาอุดหนุนครีมเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขายครีมค่ะ
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใส่ สบู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ หน้าเพิ่น มันมันเกลี่ยงออกค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเกลี่ยง
แม่น
หลังจากเพิ่นมีฝ้า มันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ กำลังสิออกค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเก่ามาเชียร์เพิ่นเลยสั่งสบู่ไปใส่ เอฟ ซี เพิ่นจะอ่าสั่ง
คู่นี่เนาะ
คู่นี้ค่ะเอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียครับผม
ค่ะ
ครับ
แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจาก เซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะหรือว่า ใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชมบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ สองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็
ครับ
อะไรแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เท่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เซรั่มทาผิวแต่ว่าส่วนมากนี่
ครับ
เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นบ่เพิ่นบ่แสบซั่นเดะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ส่วนมากจะใช้ได้ดีนะครับผม
ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ